ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ครึ่งเดือนหลังเป็นยังไง ในเดือนนี้เนี่ยจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานหาเงินด้วยความตั้งใจก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณเดือนหนึ่งเลยแหละ เรื่องการงานจะมีช่องทางในการทำงานค่ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การติดต่อเจรจาต่อรองดีลงานต่างๆสำเร็จลุล่วงค่ะ การงานที่คุณลงมือทำเองนะคะ หาเองทำเองคิดเองทำเองอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จได้ดีมาก เรื่องการเงินได้เงินเพิ่มเติม ได้เงินมากขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา อาจจะเป็นเงินพิเศษ เป็นเงินโบนัส เป็นเบี้ยเลี้ยง อะไรก็ตามแต่ แต่จะมีรายรับหรือมีเงินเพิ่มมากขึ้น เกิดโชคลาภทางการเงินค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 15 นะคะ มิถุนายนเป็นต้นไป มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ เลขเด่นจากดวงดาวนะคะ เลข 1 เลข 4 เลข 5 ให้ไว้ด้วย เผื่อใครจะมีโชคดี เรื่องความรัก คนรักนะคะ จะมีความมั่นคงกับความรักของคุณ เพราะฉะนั้นก็ส่งผลทำให้มีความรักที่มั่นคงตามไปด้วยค่ะ เรื่องอุบัติเหตุ ระมัดระวังอุบัติเหตุจากฟืนไฟนะคะ ดูแลให้ดีหน่อยปลั๊กไฟในบ้าน เสียบอะไรปลั๊กอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าระมัดระวังเรื่องฟืนไฟนะคะ หรือใครจุดธูปจุดเทียนไหว้พระก็ดูแลในเรื่องของธูปเทียนให้ดีนิดนึง หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บตัวจากความซุ่มซ่ามของตัวเองก็ได้ค่ะ มงคลเสริมลัคนาราศีสิงห์ เสริมโชคเสริมลาภกันไปเลย ด้วยน้ำเต้าดูดซับมหามงคลนะคะ จะได้ดูดเงินดูดโชคดูดลาภ และที่สำคัญมีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑพิธีสี่ภาคไว้บูชาเลยค่ะ ดวงชะตาจะได้เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดีที่ดีจะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ค่ะ ถึงจะมีความเหนื่อยล้านะคะ จากแรงกดดันหรือว่าความกดดันรอบตัว แต่ก็จะพอมีเรื่องดีๆเป็นกำลังใจเป็นที่ชื่นใจได้ เรื่องการงานจะมีความสำเร็จในการทำงาน ความสำเร็จนั้นเกิดจากสติปัญญาความรู้ของตัวเอง คนที่สมัครงานค่ะ ได้งานทำแน่นอนในเดือนนี้นะคะ งานหรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการติดต่อเจรจาการติดต่อสื่อสารนะคะ จะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็มีความสำเร็จได้ดีมากค่ะ แต่ว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ดูข้อตกลงต่างๆให้ดีค่ะ การทำสัญญาต้องทำให้รัดกุมนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา เรื่องการเงิน การเงินรั่วไหลเลย มีรายจ่ายมาก มีเหตุที่ทำให้จ่ายเงินเสียเงิน โดยเฉพาะการจ่ายเงินไปกับปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองหรือคนในครอบครัวนะคะ ที่สำคัญดูแลทรัพย์สินของมีค่าให้ดีค่ะ เงินทองก็ต้องดูแลให้ดี เพราะว่าระวังเงินหายของมีค่าสูญหาย เรื่องความรักคนที่ยังโสด แต่งกับงานอยู่กับงานทุ่มเททำงานแบบนี้จะดีมากกว่า แต่ถ้าว่ามีคู่แล้วก็ต้องประคับประคองความรักด้วยความอดทนสักนิดนึงนะคะ อย่าแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ค่ะ เรื่องสุขภาพ ระมัดระวังการเจ็บป่วยจากความเครียดความตึงเครียดคิดมากนะคะ หรือระมัดระวังความเจ็บป่วยหรือปัญหาสุขภาพที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในช่องท้องค่ะ กระเพาะลำไส้ท้องอืด แน่นท้องกรดไหลย้อนพวกนี้นะคะ ระมัดระวังด้วย มงคลเสริมลัคนาราศีกันย์ ก็เป็นลัคนาราศีที่จะมีโชคดี มีความสำเร็จในการงานได้เงินจากการติดต่อเจรจานะคะ เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ สุดยอดสีผึ้งขุนแผนมนตรานาคราชค่ะ มีสีปากเลยจะได้เกิดมหานิยม แล้วก็เกิดโชคเกิดลาภตามดวงชะตาแล้วที่สำคัญนะคะ ทำงานสำเร็จได้จากสติปัญญาความรู้ของตัวเอง เพราะฉะนั้นบูชาเหรียญพระสุนทรีวานีค่ะ จะเป็นมงคลให้เกิดสติปัญญาสติปัญญาเปิดปลอดโปร่งนะคะ ดวงชะตาลัคนาราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายในเรื่องใดสิ่งใดนะคะ ขอให้ทำอย่างเต็มที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ เรื่องการงานความสำเร็จในธุรกิจการงานจะเกิดขึ้นจากสติปัญญาที่คุณมีเกิดจากการคิดการพูดการอ่านการเขียนของตัวคุณนะคะ อ่านให้เยอะดูให้เยอะฟังให้เยอะนะคะ คนที่ทำธุรกิจจะมีโชคดีจากหุ้นส่วน จะมีโชคดีจาก partner จะมีโชคดีจากคู่ค้า แต่จะต้องระมัดระวัง อาจจะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่บ้างนะคะ ก็ขอให้มีความประนีประนอมกัน เรื่องการเงินวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 จะมีเงินมีโชคลาภจากต่างประเทศหรือได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากการซื้อขายทรัพย์สิน ตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงสิ้นเดือน ถ้าเกิดทำงานทำธุรกิจด้วยความตั้งใจนะคะ ความตั้งใจในสิ่งที่ทำนี่แหละ ความตั้งใจในการหาเงินอย่างเต็มที่นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ได้เงินเข้ามา เรื่องความรัก ได้รับโชคลาภ ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องราวที่เป็นความสุขจากหุ้นส่วนหรือจากคู่ครองคนรักก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะหงุดหงิดง่ายหรืออารมณ์ร้ายไปสักนิดนึงนะคะ ก็เขาเรียกว่าคนนึงร้อนคนนึงก็ต้องเย็นคนนึงพูดคนนึงก็ต้องเงียบนะคะ ปัญหาจะได้ไม่เกิด เรื่องสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีขึ้น อาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เช่นอาจจะไอแห้งๆเป็นหวัดภูมิแพ้แบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ พักผ่อนให้พอนะคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ มงคลเสริมลัคนาราศีตุลค่ะ มีพระกำลังแผ่นดินเสริมดวงชะตานะคะ และที่สำคัญค่ะ พระรอดหลวงหริภุญชัยนะคะ ก็ต้องมีบูชาเอาไว้ติดตัวเลย จะได้เป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตา ให้พบเจอเรื่องดีๆที่เป็นความสำเร็จค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน ในเดือนนี้นะคะ ขอให้โฟกัสนะคะ center ชีวิตหรือทุ่มเทชีวิตไปกับการทำงานเป็นหลักค่ะ จึงจะมีผลดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นตามมาได้ เรื่องการงานวันที่ 1 จนถึงวันที่ 14 นะคะ คนที่ทำธุรกิจนะคะ หรือทำงานอยู่แล้วมีหุ้นส่วนมี partner มีคู่ค้านะ partner คู่ค้าหุ้นส่วนที่ไปร่วมงานด้วยเนี่ยจะนำเอาความสำเร็จมาให้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงสิ้นเดือน อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน มีการเปลี่ยนงาน มีการย้ายงาน หรือมีเหตุมีเรื่องนะคะ ที่ทำให้ต้องไปแก้ไขปัญหาในการทำงานเนาะ ก็ต้องทำงานอย่างมีสติกันหน่อย ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ นำเข้าส่งออกประสบความสำเร็จได้ เอาเป็นว่าทุ่มเททำงานให้เต็มที่ก็แล้วกัน ผลดีเกิดขึ้นมากกว่าผลเสียแน่นอน เรื่องการเงินมีรายจ่ายอยู่ตลอดตลอดตลอดเลยค่ะ ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการเงินส่งผลให้การเงินนะคะ ติดขัดเนาะ เพราะฉะนั้นประหยัดนะคะ อะไรจะจ่ายก็คิดหน้าคิดหลังก่อน แล้วที่สำคัญค่ะ ระวังเงินหรือของมีค่าถูกขโมยหรือว่าสูญหายนะ เรื่องความรัก คนที่มีคู่มีคนรักจะมีความทุกข์เพราะมีความรักเนี่ยแหละนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาในชีวิตคู่หรือปัญหาในความรัก แต่ถ้าคุณยังโสดอันเนี้ยดี ทุ่มเทเวลาไปกับการทำงานหาเงินนะคะ แต่งกับงานดีที่สุด แฮปปี้มากกว่าค่ะ เรื่องอุบัติเหตุ จะมีอุบัติเหตุทำให้เจ็บตัว ถูกมีดบาด ถูกของมีคมบาดนะคะ เดินหัวไปชนกระจกนะคะ เท้าเตะเก้าอี้ ชนขอบโต๊ะนะ ก็ระมัดระวังความซุ่มซ่าม หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ด้วย มงคลเสริมลัคนาราศีพิจิกค่ะ ความรักมีปัญหา บูชาพระตรีมูรตินาฏราชนะคะ ที่สยามดวงก็มีเหรียญพระตรีมูรตินาฏราชให้บูชาเป็นเหรียญเนื้อเงิน สวยงามมากค่ะ เสริมดวงชะตาในเรื่องความรักและความสงบสุขนะคะ ในชีวิตรักชีวิตครอบครัว และที่สำคัญนะคะ แหวนนารายณ์ทรงครุฑนาคราช ลัคนาราศีพิจิกต้องมีสวมใส่ติดตัวบูชาเอาไว้เลย จะได้เป็นการคุ้มครองตัวคุ้มครองตนให้พ้นจากดวงชะตาและเอาชนะต่ออุปสรรคทั้งหมดได้ค่ะ ติดตามอัปเดตนะคะคำพยากรณ์ดวงชะตา 12 ราศีแบบนี้กันได้ทุกๆเดือนนะคะ กับแก้วค่ะ ได้ที่สยามดวง อมูเลท นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ